กันดั้มนั้นเป็นการ์ตูนหุ่นยนต์ที่อยู่คู่ชาวโลกมาร่วมกว่า 40 ปีแล้ว และในวันนี้ผมจะมาเล่าถึงจุดกำเนิดการ์ตูนสงคราม ที่มีหุ่นยนต์ตัวชูโรงคือ Mobile Suit Gundam RX-78-2 โดยเจ้าหุ่นตัวนี้นั้นถูกออกแบบกลไกโดยคุนิโอะ โอกาวาระ เป็น mobile suit ต่อสู้ระยะประชิด และเป็นตัวต้นแบบที่พัฒนาโดยสหพันธ์โลก ผ่านโครงการลับที่มีชื่อว่า Project V หรือย่อมาจาก Victory ที่แปลว่าชัยชนะ รู้หรือไม่ว่าที่มาของรหัสหุ่นยนต์ตัวนี้คืออะไร โดยตัว R นั้นหมายความว่าเป็นรุ่นของสหพันธ์ และ X ระบุว่าเป็น mobile suit รุ่นทดลอง ส่วน 78 ในรหัสรุ่นแสดงว่ามาจากสาย RX-78 ที่พัฒนาในปี UC 0078 นั่นเอง และสุดท้ายหมายเลข 2 ที่ต่อท้ายหมายความว่าเป็นเครื่องต้นแบบรุ่นที่ 2 นั่นเอง โดยเจ้าหุ่นตัวนี้มีขนาดตัวสูงถึง 18.5 เมตร และมีน้ำหนักราว 43.4 ตัน ถึง 60 ตัน โดยเกราะทำมาจากโลหะผสมลูน่าไทเทเนียม หรือเรียกอีกแบบว่ากันดาเลียมแอลลอย เบื้องหลังก่อนจะมาเป็น RX-78-2 สหพันธ์โลกได้ริเริ่มโครงการ V หรือ Operation V เพื่อพัฒนาอาวุธเคลื่อนที่ที่คล้ายกับมนุษย์ โดยเราต้องย้อนกลับไปช่วง 4 ปีก่อน เกิดสงคราม One Year War หรือที่เราเรียกติดปากกันว่าสงคราม 1 ปี หลังจากได้รับรายงานข่าวกรองเกี่ยวกับเรื่องอาณาจักรของซีออน ซึ่งมันทำให้สหพันธ์ต้องทำอะไรสักอย่าง พวกเขาจึงสร้างหุ่นยนต์มาเพื่อรับมือกับภัยในอนาคต และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นทำให้สหพันธ์ผลิต mobile suit ที่มีชื่อว่า Gun Cannon First Type แต่เมื่อ mobile suit อย่าง Gun Cannon First Type ได้แพ้ราบคาบให้แก่ mobile suit ของซีออน ที่มาเพียง 5 ตัวเท่านั้น ได้แก่ MS-05 ซาคุวัน 4 ตัว และ MS-04 บูกู ทั้งที่ทางด้านฝ่ายสหพันธ์นั้นส่งกันแคนนอนไปถึง 12 ตัว แต่ก็ยังแพ้ และนี่เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ดรเทมเลผลักดัน Project V หรือ Operation V ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ในอดีตเคยเสนอไปแล้ว แต่โดนเพิกเฉย ต่อไปนี้ผมจะเรียกว่า Project V แล้วกัน Project V นั้นได้ดำเนินการไปอย่างลับๆเป็นเวลาหลายเดือน ภายใต้การดูแลของหัวหน้าวิศวกรเทมเล หรือก็คือพ่อของอามูโรเลนั่นเอง โดยผลลัพธ์ที่ได้คือโมเดล mobile suit ต้นแบบ 3 ลำ ได้แก่ RX-75 Guntank RX-77 Gun Cannon และ RX-78 Gundam นอกจากนี้ยังรวมถึงเรือรบใหม่ที่ปฏิวัติการออกแบบโดยเฉพาะเพื่อรองรับ mobile suit ศักยภาพของมันนั้นสามารถบรรทุกได้ทั้งเรือรบ เครื่องบิน และได้ขนานนามเรือลำนี้ว่า SCV 70 White Base หรือในอีกชื่อหนึ่งก็คือม้าไม้ และนี่ถือเป็นเรือรบลำแรกของเปกัสซัสคลาส โดยโครงการนี้มีฐานวิจัยอยู่ในอาณานิคมไซต์เซเว่นของสหพันธ์ แต่เมื่อกองกำลังของซีออนได้โจมตีฐานทัพ ทุกอย่างก็ดูโกลาหล แต่หารู้ไม่ว่านี่ทำให้ถือกำเนิดความชิบหายให้แก่ชาวซีออนเอง เมื่อลูกชายของเทมเลอย่างอามูโรได้ขับกันดั้มออกไปรบ ทั้งที่เพิ่งอ่านคู่มือได้แป๊บเดียว และได้นำกันดั้มไปปะทะกับหุ่นของซีออน และสร้างชัยชนะไปได้สำเร็จ จนทำให้อามูโรนั้นได้เป็นประจำการอยู่บนเรือไวท์เบสในที่สุด ความสามารถของ mobile suit ตัวนี้มีระบบคอมพิวเตอร์การเรียนรู้ ที่ช่วยให้สามารถรวบรวมข้อมูล และปรับให้เข้ากับความสามารถของนักบิน สิ่งนี้ทำให้สามารถพัฒนาความสามารถของอามูโรและแม้ว่าจะมีสมรรถภาพสูง ด้วยความสามารถและน่าทึ่งของอามูโรผู้เป็น NewType และหากใครที่ไม่รู้จัก NewType ถ้านึกภาพไม่ออกมันจะเหมือนกับพวกมนุษย์กลายพันธุ์ของมาเวล หรือไม่ก็พวกมีพลังวิเศษ โดยในกันดั้มเขานิยาม NewType กันประมาณว่า คือพวกมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในอวกาศนานๆ จนทำให้มีประสาทสัมผัสที่ 6 ดีกว่ามนุษย์ทั่วไป โดยมีคลื่นสมองที่แข็งแกร่งกว่าคนทั่วไป จนทำให้มองเห็นและสัมผัสได้ถึงสิ่งแปลกไป เช่นสัมผัสถึงจิตที่กำลังมา กระทั่งราวกับเห็นอนาคตข้างหน้าในเสี้ยววินาที และข้อเสียของการเป็น NewType มันอาจจะทำให้หุ่นทำงานหนักเกินไป เช่น มักส่งผลให้มอเตอร์และข้อต่อทำงานหนัก จนทำให้เกิดไฟไหม้ได้ และช่างเทคนิคของสหพันธ์อย่างดร.มอสฮาน เขาได้รับการกล่าวขานว่าเป็นผู้ล้ำหน้าด้านวิศวกรรมแม่เหล็กไฟฟ้า และได้เรียนรู้ไมนอฟสกี้ฟิสิกส์จากดร.เทนอฟไมนอฟสกี้ ด้วยเหตุนี้เขาจึงแก้ไขสิ่งนี้ด้วยการอัปเกรดกันดั้มอาทิการเคลือบแม่เหล็กไฟฟ้าที่ข้อต่อก่อนการต่อสู้ของ อบาอคุ คืออาณาเขตของฐานทัพดาวเคราะห์น้อย ที่ใหญ่และทรงพลังที่สุดของอาณาจักรซีออน เช่นเดียวกับลูน่าทูและโซโลมอน เดิมทีมันถูกขนส่งมาจากแถบดาวเคราะห์น้อย เพื่อทำการขุดและสกัดทรัพยากร แต่มันถูกจับและเปลี่ยนเป็นฐานทัพทหาร โดยกองกำลังของซีออนนั่นเอง
驚異的なものである。
ถ้าหากพูดถึงอาวุธหรือยุทโธปกรณ์ของ RX-78 พวกท่านจะนึกถึงอะไรกัน ถ้าผมจะนึกถึงก็คือ Beam Saber เพราะเคยเล่นในเกม FDGO โดยในวันนี้ผมขอนำเสนออาวุธชิ้นแรกแล้วกัน นั่นก็คือ Flying 60 มม Vulcan Gun โดยเจ้าปืน Vulcan นั้นเป็นปืน Gatling Gun 60 มม ที่ถูกติดตั้งที่ด้านข้างของส่วนหัวของกันดั้มทั้งสองด้าน ปืน Vulcan นั้นมีอัตราการยิงที่สูงมาก โดยพื้นฐานแล้วใช้เพื่อป้องกันการลุกรานจากศัตรู มักใช้ในการต่อสู้ระยะประชิด รวมถึงใช้ยิง missile หรือเป้าหมายที่มีเกราะบาง แถมพวกมันยังใช้ประโยชน์ได้ดีในฐานะอาวุธต่อต้านอากาศยาน โดยข้อเสียของมันก็คือการยิงต่อเนื่อง อาจทำให้ mobile suit ของตัวเองเสียหายได้ และด้วยความที่ยิงได้เฉพาะเกราะที่บาง จึงมักไม่ถูกนำมาใช้กับข้าศึกที่ใหญ่กว่า หรือมีเกราะหนากว่า 2. Beam Saber 2 เล่ม กันดั้มนั้นเป็น mobile suit รุ่นแรกที่ติดตั้งอาวุธ beam ระยะประชิด มันใช้ดาบ 2 เล่มที่เสียบอยู่ในกระเป๋าเป้สะพายด้านหลัง เพื่อเป็นการชาร์จพลังงานเมื่อไม่ได้ใช้งานแล้ว และถ้าถามว่าแหล่งพลังงานเจ้า Beam Saber คืออะไรคำตอบคือ I-Field มันบรรจุอนุภาคไมนอฟสกี้ไว้ในรูปแบบของใบมีด โดยอนุภาคไมนอฟสกี้นั้นจะแตกตัวในระดับโมเลกุล นั่นหมายความว่า Beam Saber สามารถตัดผ่านวัสดุได้เกือบทุกชนิด และอนุภาคของไมนอฟสกี้นั้นจะถูกส่งเข้าไปในดาบผ่าน E-cap ที่ติดอยู่กับด้ามจับ ส่วน E-cap จะถูกชาร์จด้วยอนุภาคไมนอฟสกี้จากเครื่องปฏิกรณ์ของกันดั้มเมื่อดาบถูกเก็บไว้ในแท่นวาง ส่วนกำลังขับของ Beam Saber แต่ละตัวจะอยู่ที่ 0.38 เมกะวัตต์ เมกะวัตต์คือหน่วยวัดกำลังไฟที่ใช้กันมากที่สุด เพื่อให้ทราบกำลังส่งที่ส่งออกไป หรือเรียกว่า power output โดยเมื่อเปิดใช้งานแล้ว Beam Saber จะไม่พึ่งพาเครื่องปฏิกรณ์ของ mobile suit และสามารถโยนหรือทิ้งเป็นเหยื่อล่อได้ และยังสามารถใช้เป็นอาวุธสำรอง หรือสามารถใช้ได้ทั้งสองอย่างพร้อมกันในรูปแบบของดาบคู่ นอกจากนี้ Beam Saber ยังสามารถเปลี่ยนเป็น Beam Javelin ได้อีก และถ้าถามว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไร 3. Beam Javelin Beam Javelin เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของ Beam Saber โดยมีด้ามยื่นออกมาและมีคานสามแฉกที่ยาวขึ้นทำให้ RX-78 ได้เปรียบในการต่อสู้ระยะประชิดมากขึ้นนั่นเอง 4. โบวา XBR M79 07G Beam Rifle โดยเจ้า Beam Rifle ตัวนี้ถือเป็นอาวุธที่ปฏิวัติในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ มันเป็นอาวุธหลักที่กันดั้มมักใช้ โดยปืนนี้มันคือการใช้เทคโนโลยี E-Cap ของสหพันธ์ หรือก็คือตัวเก็บประจุพลังงาน ปืนไรเฟิลใช้ความเข้มข้นของอนุภาคไมนอฟสกี้ที่มีประจุไฟฟ้าเป็นกระสุน สิ่งนี้ทำให้ปืนไรเฟิลมีอำนาจการยิงเทียบเท่ากับ beam cannon หรือเรือประจันบาน และเมื่ออนุภาคของไมนอฟสกี้ทำลายสสารในระดับโมเลกุล beam rifle สามารถเจาะเกราะที่หนาที่สุด และทำลายเป้าหมายได้ด้วยการยิงเพียงครั้งเดียว จุดอ่อนอย่างหนึ่งของปืนไรเฟิลคือพลังงานที่จำกัด นอกจากนี้ปืนไรเฟิลสามารถยิงได้เพียง 16 ครั้ง ก่อนที่พลังงานจะหมด และมันก็จะไร้ประโยชน์ทันที 5. Super Napalm Super Napalm เป็นส่วนเสริมของปืน beam rifle ที่บรรจุกระสุนปืน rocket launcher ที่มีรู 4 รู ยิงออกจาก beam rifle และทำให้วัตถุที่โดนถูกไฟไหม้ลุกท่วม โดยเจ้าอาวุธอันนี้มันปรากฏตัวในตอนที่ 2 ของ Mobile Suit Gundam ในแอนิเมชันปี 1979 และมันเป็นตอนเดียวที่อาวุธนี้ปรากฏตัว และมักจะไม่ถูกกล่าวถึงในหนังสือต้นฉบับ อาวุธดังกล่าวนั้นปรากฏตัวในเกม PlayStation HD Gundam G Generation F และเกม Super Robot War ของ Game Boy Advance รวมถึง Mobile Suit Gundam Extreme vs และ Mobile Suit Gundam Battle Operation ของ PlayStation 3 6 RX MSH 008 S01 025 Shield โดยเจ้าชิลหรือโล่มาติดตั้งที่ปลายแขน หรือที่เก็บไว้ในกระเป๋าเป้ของกันดั้ม เจ้าโล่ตัวนี้นั้นเป็นโล่ที่ใช้เพื่อป้องกันการโจมตีทางกายภาพ และลำแสงซะส่วนใหญ่ นอกจากนี้ยังใช้ได้ผลดีเยี่ยมในการต่อสู้ระยะประชิด กับ mobile suit ของศัตรู และมีช่องมองที่สามารถปิดผนึกได้ และสุดท้ายมันยังสามารถใช้เพื่อเบี่ยงเบนความร้อนออกจาก mobile suit เมื่อเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกได้อีกด้วย 7. Hyper Bazooka Bash -XHB -L -03/N-STD 380 มม หรือ Bad Experimental Hyper Bazooka Long Range ต่อไปผมขอเรียกย่อๆว่า Hyper Bazooka แล้วกัน โดยเจ้า Hyper Bazooka 380 มม นั้น เป็นอาวุธหนักที่ออกแบบมาสำหรับกันดั้ม มันมีไว้สำหรับการยิงระยะไกล แม้ว่าจะสร้างความเสียหายอย่างหนัก แต่ Hyper Bazooka นั้นมีอัตราการยิงที่ช้า และจำนวนกระสุนที่จำกัด โดยกระสุนในแต่ละแม็กนั้นมีเพียง 5 นัดเท่านั้นเอง สรุปก็คือมักใช้เพื่อโจมตีเป้าหมายที่มีเกราะที่หนาและเชื่องช้านั่นเอง 8. กันดั้มแฮมเมอร์ กันดั้มแฮมเมอร์นั้นเป็นอาวุธระยะประชิด โดยมีลูกบอลหนามขนาดใหญ่ ติดอยู่กับด้ามจับโซ่ มีประโยชน์ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถใช้อาวุธบีมได้ ด้วยขนาดโซ่ที่ยาวพอจะเหวี่ยงอาวุธไปรอบๆ ทำให้หุ่นสามารถโจมตีศัตรูในระยะกลางหรือขว้างได้ โดยส่วนที่เป็นลูกบอลของอาวุธนั้นแข็งแกร่งมาก และสามารถรับการโจมตีโดยตรงจากซาคุบาซูก้าได้โดยไม่มีความเสียหายใดๆ 9. Hyper Hammer Hyper Hammer นั้นเป็นรุ่นปรับปรุงของกันดั้มแฮมเมอร์ โดยความแตกต่างนั้นจะมีเล็กน้อยเท่านั้น โดยตัวลูกบอลจะมีเดือยที่แหลมกว่า และจะมีเวอร์เนียร์ขับดันหลายตัว โดยเจ้าเครื่องจะทำงานเมื่อเหวี่ยงอาวุธ เพื่อเพิ่มความเสียหายที่ลูกบอล หรือสามารถเปลี่ยนทิศทางได้ไวขึ้น ความสามารถอื่นๆ หรือความพิเศษเพิ่มเติมของหุ่นรุ่นนี้ คือมีการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ Learning ที่สามารถเรียนรู้ได้เอง โดยจะบันทึกข้อมูลของนักบิน ในระหว่างการต่อสู้เอาไว้ รวมไปถึงยังมีการใช้ระบบมอเตอร์ข้อต่อ หรือ field motor ที่ใช้แรงเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า หรือที่เรียกว่า Magnetic Coating เพื่อลดแรงเสียดทานของชิ้นส่วน ที่ต้องเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา